สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้หนุ่มดงกุ้มก็มารับจ้างแก่ข้าวคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้วันเสาร์ ก็เลยมารับจ้างนี่ก็ฤดูกาลใกล้สิจบฤดูกาลแก่เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวนาปี ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ สงสัยสิเป็นข้าวเจ้าใหญ่บ่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ละเมื่อนี้เขาก็มารับจ้าง แก่ข้าวของลุงเดชอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ขาประจำ นี่ละว่าสิได้หลายปานใดมื้อนี้สิได้หลายปานใดมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเข้าหน้าสองแถวแล้วล่ะนี่พี่น้องเอ้ยสองแถวขึ้นไปนี่ สองแถวรถเกี่ยวอยู่นี่พี่น้อง เบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใด สิได้น้อยได้หลายว่ากันอีกทีหนึงเข้าเพิ่นก็ถือว่าหนาอยู่พี่น้องเอ้ยงามอยู่ ฮะ ไปแล้วรถเกี่ยวไปแล้วพี่น้องโอ้ อ่า จังใดก็จังค่อยติดตามกันอีกทีหนึงครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว ไปย่างนำไปเบิ่งครับผม มาติดตามกันพี่น้องสอบถามข้อมูลมาแล้วพี่น้องเอ้ย คนขับเปลี่ยนโซเฟอร์ใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเปลี่ยนโซเฟอร์ใหม่ มาเบิ่งการขับของโซเฟอร์ คนใหม่แล้วพี่น้อง ครับนิ่มครับนิ่มพี่น้อง ไป โอ้ครับนิ่มครับนิ่มพี่น้องเอ้ย ได้การได้การ มาเก็บงานมาเก็บงานมาซะ โอ้ยชิมีหนูวะเนาะนี่เนาะ เป็นแต่มีหนูบ่วะ ชิมีหนูบ่เฮ้อ หนูหนู หนูมีบ่เฮ้อ
มีไฟโอ้ยอะไรคุมจน
เออ
แป้นโดดลงรถเลย
อ่า
ก็บอกว่า
ไอ้น้องเอาหาหนูไปน้ำไม่ต้องโอ้ ไอ้เขารู้อยากล่มพี่น้อง โอ้ครับค่อยๆครับดีเว้ย ครับนิ่มขนาดนี้เนาะ ไป โอ้ไกลอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้เข้ากันเลย
เข้าใจ ไว้อยู่ข้านั่นน่ะ ไปพักไว้หัน ไปเกี่ยว ออกแล้วละ ออกจากตัวหัน
อ๋อตัว
เออหันกับอยู่นี่นี่ตัวนึงนี่ อยู่นี่นี่
เหลืองคันบอกอ่ะ
อยู่ข้านี่
โอ้ดิ
กับอยู่คุณไอ้สุดท้ายคุณไอ้ใส่ของเราว่าจะเกี่ยวสามไอ้ตัว
โอ้ ไม่ต่อเลย
ที่กันไปเลย ของเจ้าเขาเดียนตัว เออพอเปลี่ยน
เนาะ เนี่ย เขาก็ล่มขนาดนี้เลยพี่น้องโอ้ โอ้ยเมื่อกี้มาซ่ากับเขาล่มอะไรพี่น้องเบิดมือแล้วมือเนี่ย เอาสิเอารถจอดไว้นี่แล้วเขาจะเข้าเมืองในบ้านพี่น้อง เอาเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวเขากลับคืนมาเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง
ขึ้นเดินล่องนี่
อ่ะพี่น้อง
ไปห้องน้ำหรือ
เอามาชม
ร้านตาเจโรยนะ
คนขับคนใหม่เด้อพี่น้อง
อันตัวนี้ยังไม่มี มีมีแต่ตัวนี้ ให้เล่นสับ ตรงนี้อีกตัวค่อยพี่ละ ใหญ่นะ แน่ไปยักโลกอ่ะ ตัวอยู่นี้นักคุณครับแค่นั้นแหละ ตัวแค่ ผมพักไปกันละ แล้ว
พี่น้องมาเบิ่งการเกี่ยวข้าวล้มของแต่ละคนพี่น้องเทคนิคการเกี่ยวข้าวล้มพี่น้อง อันนี้คืออุ้มที่สองเลยพี่น้องเอ้ยอุ้มแรกนี่เอาขึ้นไปเทแล้วพี่น้องไม่ได้ไทยพี่น้องเมืองอุ้มแรกกันพี่น้องเอ้ย มาอุ้มที่สองก็ลงมาเอาได้เกือบสิ้นเครื่องอุ้มแล้วมั้งพี่น้อง มา มาว่าสิลงมาหาไล่หนูนะพี่น้องทรงสิบ่มีหนูดอกพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งเขาล่มขนาดนี้พี่น้องเอ้ยล่มเบิดไห้เลยพี่น้องไห้นี่ แล้วไป เฮาสิขึ้นไปหารถเฮาพุ่นละพี่น้องไป คงสิบ่มีดอกหนูพี่น้องว่าสิมาไล่หนูพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดเพิ่นเอ้าเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะครับผม